อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนาตะวีน อัมมาบะอดุ ขอความรักความเมตตาความเอ็นดูความปรารถนาดี จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ นักเรียนนักศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบโอกาส ให้เราได้มีโอกาสกลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับในคาบเรียนวิชาฟิกห์สำหรับนักเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 3 นะครับหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนตาราง แล้วก็ ตัวครูก็มีโอกาสได้มาสอนพวกเรา นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์มอบโอกาสตรงนี้ให้นะครับแล้วก็ ครูเชื่อว่านะครับนะเราก็จะสามารถทำให้มันเกิดประโยชน์ได้ นะอย่างเต็มที่นะครับได้แค่ไหนว่ากันอีกรอบหนึ่งว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ขอให้เราพยายามนะครับแล้วก็ตั้งใจ ทำอย่างสุดความสามารถก่อน นะในส่วนตอนนี้นะครับเรากำลังเรียนในส่วนของฮิกมะฮ์ซะกาต นะครับหรือวิทยาปัญญาหรือข้อดีที่มันซ่อนอยู่ภายใต้การที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดนะครับให้ เราที่เป็นผู้เป็นมุสลิมเนี่ยทำการออกซะกาต นะมันมีฮิกมะห์มีวิทยาปัญญาซ่อนอยู่มากมาย ซึ่งนะครับเราได้ทำการ เรียนกันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว นะครับนั่นก็คือในส่วนของ นะสองคาบที่ผ่านมานะครับอยู่ในหนังสือหน้าที่ 25 นะครับเราเรียนกันไปแล้วซึ่ง ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเรียนในส่วนของฮิกมะฮ์ซะกาตบากีเปงลูวา นะครับเรียนเรื่องของฮิกมะฮ์ซะกาตสำหรับผู้ออกซะกาต เรารู้ลึกลงไปว่าผู้ออกซะกาตจะได้รับอะไรบ้าง ในกรณีที่เขาทำการออกซะกาต จ่ายซะกาต นะครับนะเราสรุปได้5ข้อหนึ่งก็คือเป็นการทำความสะอาดตัวตนของเขาแล้วก็ทรัพย์สินของเขา2ก็คือทำให้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้น3ทำให้หัวใจของผู้จ่ายซะกาตเนี่ยเกิดความ สงบ ร่มเย็นแล้วก็สบายใจ 4 เป็นหลักฐานว่าเขานั้นนะครับทำการขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่ 5 คือยกระดับความยำเกรงที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง อันนี้คือฮิกมะห์ทั้งหมด 5 ข้อนะครับสำหรับผู้ซึ่งที่เขานั้นทำการ จ่ายซะกาต นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอย่างที่เราเคยอธิบายกันไปในครั้งที่แล้ว นะครับตรงนี้นักเรียนดูนะตรงนี้ตัวไซนะครับ ครูเขียนผิดนะครูเขียนตกนะครูเขียนใหม่ นะครูอยากให้นักเรียนเริ่มตรงนี้นะครับเพราะนักเรียน จะได้รู้ว่า นะว่าสิ่งที่เราเริ่มเรียนเนี่ยมันคืออะไร ครั้งที่แล้วนะครับก่อนจะเริ่มเนี่ยครูได้ทำการอธิบายเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของซะกาต เวลาเป็นเรื่องของซะกาตนี่มันมีอยู่2ฝ่ายที่มันเกี่ยวข้อง 1คือผู้ให้หรือผู้จ่ายซะกาต 2คืออีกฝ่ายหนึ่งคือผู้ที่รับซะกาตหรือผู้ที่ได้รับเงินนั่นเอง นะมันมีอยู่2ฝ่ายซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้อธิบายฮิกมะห์ นะครับในส่วนของผู้ให้ซะกาต ว่าเขาจะได้รับฮิกมะห์ทั้งหมด5ประการ นะครับอย่างที่เราได้อธิบายไปแล้วในครั้งที่แล้ว นะครับในวันนี้เราจะมาดูกันว่า ผู้รับซะกาต ผู้ที่ได้รับเนี่ยนะครับจะได้ประโยชน์ จะได้ผลดีจะได้วิทยาปัญญาอะไรบ้างจากการจ่ายซะกาตในครั้งนั้น นะครับเรามาดูกันหน้าต่อไปนักเรียนเปิดหน้า25นะครับนักเรียนเปิดหน้าที่26พูดผิดครับขออภัย นะให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า26นะครับ Hikmah zakat bagi penerima Hikmah zakat bagi penerima นักเรียนเขียนสระด้วยนะครับ penerima นักเรียนดูนะครับครูสอนมลายูนะ มันเป็นภาษาเดียวกันนะให้นักเรียนเขียนข้างล่างไว้แบบนี้ครับ penerima penerima นะครับ penerima นักเรียนดูนะคำนี้มาจากคำว่า terima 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 อ่ะ kamu kasih aku terima terima เนี่ยแปลว่ารับ รอ ไม่หันอากาศบอใบไม้รับ รับเขาให้เรารับเนี่ย terima แต่คำว่า penerima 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 ตัวนี้เป็นอิสมฟาแอน นะครับถ้าภาษาอาหรับมาในวาซันฟา อิลนะฟาแอน นะครับ นะทีเนี้ยในภาษามลายูเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยกับ penerima แปลว่าผู้รับ ผู้รับ เมื่อครั้งที่แล้ว pengeluar มาจากคำว่า keluar Keluar แปลว่าออก Keluar แปลว่าออก Pengeluar แปลว่าผู้ออก นะมันเป็นแบบนั้น อะไรอีก Tulis Tulis แปลว่า เขียน ถ้า penulis แปลว่า ผู้เขียน Baca แปลว่า อ่าน Pembaca แปลว่าผู้อ่าน นะมันเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่า isim fa'il นะครับ นะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า isim fa'il นั่นแหละ แปลว่าผู้ เป็นว่าผู้กระทำประธานนะครับ Hikmah zakat bagi penerima วิทยาปัญญาหรือฮิกมะห์ของผู้จ่ายซะกาต ผู้ออกซะกาตผู้ออกซะกาตจะได้อะไรบ้างนะครับเขากำลังจะบอกตรงนี้ดีๆนะนักเรียนใส่สระให้ดี ตรงนี้นักเรียนแปลไปเลยนะครับว่า ผู้จ่ายซะกาต ถ้าครูพูดไวไปนักเรียนท้วงติงได้นะครับ นะ ถ้าพูดไวไปหรือว่าอธิบายไม่เข้าใจนักเรียนสามารถทักไป สอบถามได้นะครับไม่เป็นไร นะครับสอบถามได้ นะไม่เป็นไรนะครับ Penerima แปลว่าผู้จ่ายซะกาต Hikmah zakat bagi penerima สำหรับผู้ นะสำหรับผู้รับนี่ครูเขียนผิดอีกแหละ ผู้รับซะกาต นะเอาใหม่ ผู้รับ นะ ฮิกมะห์ซะกาตสำหรับผู้ที่เป็นผู้รับซะกาตหมายความว่ามีคนให้ เวลามีคนให้จะให้เปล่าๆได้เปล่าไม่ได้ก็ต้องมีคนรับด้วยวันนี้เราจะมาดูกันว่าคนที่รับซะกาตเนี่ยเขาจะได้ผลประโยชน์อะไร เขาจะได้รับอะไรที่มันซ่อนอยู่ภายใต้การให้เงินไม่ได้ให้เงินอย่างเดียว นะครับมันมีอะไรที่มันซ่อนอยู่ด้วย นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอะไรที่มันซ่อนอยู่กันแน่ นะครับ นักเรียนเขียนด้านซ้ายเลยฮิกมะห์ของซะกาตสำหรับผู้รับซะกาต นะครับ นะเรามาดูกันข้อหนึ่ง นะครับเริ่มต้นที่ข้อ หนึ่งอะไรอ่ะ Memenuhi harapan kaum fakir dan miskin ตรงนี้นักเรียน สองคำนี้ยาก นะครับสองคำเนี่ยยาก สองคำนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่ง นะเดี๋ยวครูจะพยายามอธิบายนะครับ Memenuhi Memenuhi หมายความ penuh นะครับแปลว่าเติมเต็ม นะคำเนี่ยนะครับแปลว่า เติมเต็ม เติมเต็ม เติมให้เต็มเข้าใจไหมครับคือการให้คือการทำให้มันสมหวังทำให้เติมเต็มเติมเต็มอะไรฮารัปัน ฮารัปันแปลว่าความหวัง เป็นการเติมเต็มความหวัง เป็นการเติมเต็มความหวัง ของโกมฟากีรดานมิสกีน นะครับของคนที่มีความยากจน แล้วก็มีความ ขัดสนอย่างที่ครูเคยอธิบายไปนะครับคำว่ายากจนฟากีร กับมิสกีนที่แปลว่าขัดสนในความหมายไม่เหมือนกัน แต่ทั้งคู่มีสิทธิ์ที่จะรับซะกาตได้เหมือนกัน นะครับหนึ่งฟากีรคนยากจนนะครับยกตัวอย่างวันหนึ่ง เขาต้องการ100 บาท ในการดำรงชีวิตรายวัน คนฟากีรเนี่ยคือคนซึ่งที่ อาจจะมีรายได้ครับแต่รายได้ของเขาเนี่ยไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปริมาณที่จำเป็น ต่อหนึ่งวัน ยกตัวอย่างเราบอกว่าวันหนึ่งเราต้องใช้100 บาทคนฟากีรเนี่ยเขาหาได้แค่50 บาท นะหรือว่าน้อยกว่า50 บาท เขาเรียกว่าคนฟากีรคือคนยากจน ต่อมานะครับต้องการ100หาได้60 70หาได้มากกว่าครึ่งแต่ไม่ครบ100นะครับคนเหล่านี้จะเรียกว่ามิสกีนหรือผู้คนที่มีความ ขัดสน ความแตกต่างมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้คนที่มีความขัดสนคนจนกับคนขัดสนไม่เหมือนกันคนจนหาได้ไม่ถึงครึ่งแต่คนขัดสนหาได้ไม่ครบจำนวนที่เขามีความต้องการ นะครับอ่ะข้อหนึ่งเราเขียนอย่างนี้ นะข้อหนึ่งฮิกมะห์สำหรับผู้รับซะกาตข้อหนึ่ง เป็นการ เติมเต็มความหวัง ให้กับ คนจน และคน ขัดสน นะครับ นะหมายความว่าไงเวลาคนจนหรือคนขัดสนหรือคนอื่นที่เขามีสิทธิ์รับซะกาตเขาได้รับเงินซะกาตเนี่ย นะครับเป็นการเติมเต็มความหวังเป็นการให้เขามีแรงที่จะฮึดสู้ต่อ นะครับอย่างน้อยๆมีแรงที่จะออกไปทำมา หาเลี้ยงชีพ นะครับอันนี้คือฮิกมะห์ข้อหนึ่ง สำหรับคนที่ได้รับซะกาต ทีนี้เขาจะไม่สิ้นหวังแหละ ลาตักนะตูมินเราะห์มะติลลาห์อย่าสิ้นหวัง Jangan putus asa daripada rahmatullahi alaih นะครับอย่าสิ้นหวังจากพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นการที่ให้มีคนให้ซะกาตผู้รับเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่านะเขาเริ่มมีความหวัง นะเป็นการเติมเต็มความหวังให้กับเขาในการที่เขาจะสามารถใช้ชีวิตต่อไปได้ อันนี้คือฮิกมะห์ข้อที่1ฮิกมะห์ข้อที่2 dapat menguat ekonomi ข้อนี้นะครับ คำนี้นะนักเรียนดูนะครับ ekonomi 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 ตัวนี้แปลว่าเศรษฐกิจ นักเรียนรู้จักคำว่าเศรษฐกิจไหมครับ economy ตัวนี้แปลว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจก็คือการค้าขาย สภาพเงินทองที่อยู่ในสังคมของเรา นะครับเขาบอกว่าประโยชน์หรือฮิกมะห์ การจ่ายซะกาตสำหรับผู้รับในข้อที่2คือ dapat menguat นะ ekonomi นะเราเขียนเลยครับ ทำให้ ระบบ เศรษฐกิจเนี่ยมันเข้มแข็ง ทำให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นไงนะมันเข้มแข็ง นะครับอันเนื่องมาจาก นะอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันครับถามว่ายกตัวอย่างเช่นอย่างศูนย์พักคอยโรงเรียนชาติศึกษาของเรา นะครับหากว่าไม่มีเงินตรงส่วนนี้ ในศาสนาของเราไม่มีผู้ใจบุญที่จะมาทำการบริจาค ถามว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นเลย ฉะนั้นตรงนี้นะครับมันเป็นเม็ดเงินที่มีบทบาทอย่างมากในสังคม ในการที่จะทำให้ระบบระเบียบต่างๆในสังคมของเรามันสามารถขับเคลื่อนไปได้ นะครับตรงนี้ถือเป็นฮิกมะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้มีการจ่ายซะกาตเกิดขึ้น แล้วก็ประการสุดท้ายครับ menghubungkan jalinan persaudaraan นะ menghubungkan jalinan นักเรียนดูคำนี้นะครับ jalinan jalinan ตรงนี้แปลว่า สายใย นะไม่ใช่สายใจ สายใย jalinan เนี่ย สายใย นะตรงนี้ข้อ3ให้เราแปลว่า menghubungkan hubung เนี่ยแปลว่าติด jalinan สายใย persaudaraan การเป็นพี่น้องหมายความว่า เป็นการ สานสัมพันธ์ นะครับเป็นการ เป็นการสานสัมพันธ์ persaudaraan เป็นการสานสัมพันธ์ ความเป็นพี่น้อง นะครับหมายความว่าเราเอาไปให้ใครเนี่ยความรู้สึก แล้วก็ทัศนคติเขา หรือว่าความรู้สึกเราเขาของเขากับเราเนี่ยมันจะมีความ ใกล้ชิดมีความสนิทสนมนะครับมีสายใยที่มีความใกล้ชิดกัน นะครับอันเนื่องมาจากนักเรียนลองสังเกตนะครับการที่เราอยู่ในระหว่างตกทุกข์ได้ยาก หมายความว่าเราเนี่ยมีความต้องการที่จะให้คนมาช่วยเหลือ แล้วก็มีคนยื่นมือมาช่วยเหลือเรานะครับและแน่นอนเราจะจำนะครับการช่วยเหลือในครั้งนั้นไว้อย่างแน่นอน และเมื่อใดก็ตามที่เรามีโอกาสที่จะนะครับตอบแทน นะทุกคนก็ มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะตอบแทนและสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่มาช่วยให้ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องในสังคมนะครับและทำให้นะเขาเรียกว่าระบบระเบียบในสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากนะครับระเบียบสังคมตั้งตนอยู่บนพื้นฐานของสัมพันธภาพที่มีความเชื่อมโยงกันของคนในสังคมนั่นเอง ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เป็นฮิกมะห์ซ่อนอยู่นะครับสำหรับการจ่ายซะกาตเนี่ยมีมากกว่าการได้เงิน มีมากกว่าการจ่ายเงินออกไปแต่มันยังมุ่งเน้นไปสู่เรื่องของสายใยแห่งความสัมพันธ์ของคนในสังคมเดียวกัน นะครับมันเรื่องของความหวังที่มันเกิดขึ้นในใจของผู้รับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะมาขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจ ให้เศรษฐกิจของบ้านนั้นเมืองนั้นนะครับมีความคล่องแคล่วมากขึ้น นะครับอินชาอัลลอฮ์ครูหวังว่านะครับบทเรียนของเราในวันนี้จะให้ประโยชน์กับนักเรียนทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับในทุกๆครั้ง ให้นักเรียนถ่ายเนื้อหาในส่วนที่เราทำการเรียนรู้กันแล้วก็ส่งให้ครูรุกยะห์ นะครับส่งให้เรียบร้อยนะครับอย่าดองงานเอาไว้คลิปวิดีโอของครูไม่นานนะครับฟังแล้วก็จดไปพร้อมๆกัน นะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนการสอนของเราไว้แต่เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์